เพชรเจอแล้วเจอแล้วเข้างานอ๋อเข้าร่วมงานด้วยเพชรพันล้านมาแล้วจ้าตึงตึงตึง สวัสดีครับพ่อต้อยสวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว
เพชรนิ่งก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รับของก่อน
อะไรนะ ไม่เป็นไรหรอกครับไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวดูเพชร
น้องเพชรมาแล้ว
เพชรไม่มีเพื่อนหาเพื่อนก่อน
โอ้เพชร วิ่งอย่างเดียวเลยไม่รอเลย โอ้โห เจอเพชรแล้วเพชรแล้วเพชรพันล้าน
เพื่อน
สวัสดีครับทุกคนนี่เพชรพันล้านอยู่นี่จ้า ไปไหนไปไหนเพชรไปไหน
หาเพื่อนอยู่เพชรไม่มีเพื่อน
หาเพื่อนอยู่ นู่นไงตัวเล็กอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวหาเพื่อนให้เพชรก่อน เพชรไม่มีเพื่อนเด็ก
นู่นนู่นนู่นได้ไหมนั่น
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ฝั่งนั้นมีอยู่3 เชือก เพชรพันล้านมาแล้วจ้า เจอเพื่อนเจอเพื่อนเด็กแล้วตึงตึงตึงกันละ วิ่งหาเพื่อนเลย ตึงมึงอ่ะ เช็คก่อนเช็คก่อน แต่ตัวไหนได้แต่ตัวไหนได้เพชร
นิ่งเด้ออันเพิ่งน้องแล้วลูกเพชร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  เพชร
นี่ไงเพื่อนมาแล้วเจอเพื่อนแล้วเพชรเพื่อนแล้วเนี่ย นี่สูสีกันมา แตะกันหน่อย
จำได้ไหมลูกจำได้ปะ
จำกันได้จำได้กันไหมเนี่ยน้องเพชรจ้า แตะตูดก่อนแตะตูดก่อนดมหำก่อน อ๋อสัมผัสหน่อยกินจำกินได้
เอาไว้เพชรเอาหยา ทักทายน้องแล้วจูบกันเนาะบ่ปอกันโดนมันเฮ้ย
จุบแล้วจุบแล้วจุบกัน
นานแล้วไม่ได้เจอกัน
เออ
มีเพื่อนด้วยจุบกันก่อน
อ๋อ
นี่พี่บัวบ้านวะ พี่บัวน้องอยู่นั่นเลยลูกเอา
พี่บัวจ๋า
พี่มิ่งดูน้องด้วยดูน้องด้วย เพชรมีเพื่อนด้วย เพชรห่างเหินนั่น
น้องเพชรมาแล้วจ้าเนี่ยทุกคนเนี่ยน้องเพชรวิ่งหาเพื่อนเลยเขาชอบเพื่อนเขาชอบเพื่อนเนี่ย สวัสดีเพื่อนหน่อย
น้องอยู่น้ำลูก
น้องอยู่หน่อยไม่เอาละ อยู่หน่อยอยู่หน่อยให้น้องเพชรหน่อยให้น้องเพชรแตะหน่อย แตะหน่อยจ้า
อยู่แต่พิการ ไม่มีเพื่อนเขาไม่ได้เข้าโรงเรียนด้วย
อ๋อยังไม่ได้เข้าโรงเรียนด้วย
ก็ใช้อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
ดีนะที่ออกมานี้ ไปน้อง ยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่
มา
เพชรอยู่ก่อนเด้อ ต้นกระบอกต้นกระบอกนี่เด้อ โอเค คนน่ะน่าเสียว เอาลูกไปเอาเป็นพี่มิ่งพี่มิ่งให้น้องอยู่ด้วยด้วยลูก
พี่มิ่งให้น้องอยู่ด้วยพี่มิ่ง เนี่ย หาเพื่อนนะไม่เหยียบหญ้า พี่มิ่งนะพี่มิ่ง <coughs> ตบตูดอะไร <coughs> พี่กินอยู่ พอไปป้อนพี่เอาหญ้าไปป้อนพี่ดูทีดูที นะเอาหญ้าไปป้อนกันเห็นไหมนี่โอ้ความน่ารักของเขา น้องเพชรอาจารย์อยู่พี่มิ่งดุกสนอยู่เนี่ย พี่มิ่งไม่ทำน้อง เนี่ยเขาชอบพี่ครับน้องเพชร
เล่นด้วยกันครับผม
โน่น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  คำรามแล้วคำรามแล้วฝั่งโน้นคำรามแล้ว เข้ามาจ้าเข้ามาจ้าน้องเพชรพันล้าน น้องเพชรพันล้านมาแล้วมาแล้วเบี่ยงไปไหน เดินมาทางโน้นได้ไหมเนี่ย เดินมานี่ได้ไหม เบิ่งนะ น้องเพชรพันล้านเราอยู่ฝั่งนี้เขาอยู่ฝั่งนี้นะเพชรพันล้านนะอยู่ฝั่งนี้เนี่ยพ่อต้อยนี่อยู่พ่อต้อย เพชรพันล้านเพชรพันล้านมาตึงตึงตึง มาแล้ววันนี้มาร่วมงานวันช้างไทยเย้ วันนำงานช้างไทยแล้ววันนี้น้องเพชรมาร่วมงานวันช้างไทยเย่เย่เย่เนี่ยท่านผู้ชมเจอยังเจอยังเห็นยังน้องเพชรพันล้านจำกันได้นะนี่พี่มิ่งพี่มิ่งเขาเลี้ยงน้องยังไงกินหญ้าด้วยกัน
อันนี้มีมงคลนะครับผม
พี่มิ่งมงคลเห็นไหม
เคย
สาย อยู่กับเพชรเคยอยู่กับเพชรดูเพชรนี่สายป่วนจากกวนพี่อยู่เรื่อยเลย อ๋อไม่มีเพื่อนอาศัยพี่นะ
มิ่งแล้วดีแล้วโชค
พี่มิ่ง
มิ่งเป็นเพื่อน
พี่มิ่งขวัญนะ มิ่งมงคลใช่ไหม
ครับผม
โอ้โห รูปหล่อมากเลย อ๋อน้องมีตังขอเอาไปบ้านใช่ไหมมาเอาเลยมาเอาเลยเขายกให้ฟรีเลยมา อย่าบอกว่าได้วันเดียวไม่เอาแล้วนะ <laughs> มาเลยจ้ามาเลยจ้าโอ้ยคึกคักมากวันนี้ช้างเยอะมากช้างเยอะมากวันนี้โอ้ยตื่นเต้นครับวันนี้ดูที่ไหนเนี่ยอเพชรพันล้านอเพชรพันล้าน แตะกันหน่อยแตะกันหน่อย แตะกันหน่อยแตะกันหน่อยพี่เพชรพี่เพชร เพชรพันล้านมาตึงตึงตึงมาวัยรุ่นมาเพชรพันล้านมาแล้วนะอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนเข้ามาเข้ามา โอ้ยเข้ามาจ้องผมหน่อย ขอน้ำหลายๆขอน้ำหลายๆเขาส่องผมเนี้ยพี่น้อง โอ้ยส่องน้อยๆกับเขาน้ำเนี่ยจ้ามา ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูน้องเพชรพันล้านนะ มา ถึง8 นาทียัง ถึง8 นาทียัง เพิ่ง5 นาที ครับพี่มิ่งขวัญมาแล้วพี่มิ่งขวัญเขาเชื่องนะเขาเลี้ยงเด็กนะเขาให้น้องอยู่ด้วยเห็นไหมเห็นไหม ช้างเขาก็มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันนะครับ เชือกนี้พี่บัวใช่ไหม นาโน ผิวดีมากเลยจำมั่มจำมั่มโอ้ยจำมั่มมาอ้วนปักเลยเขาเลี้ยงดีเลยเห็นไหม จะออกตุ่มตามนิดๆนะครับ ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย
เอาใส่เหรอว่างลงว่างลง ไม่ค่อยอยากกินหรอก
อ้าวมา
แต่งตัวให้แม่กันนะ
ให้พี่กินด้วยพี่กินด้วยให้พี่ด้วยให้พี่ด้วยน้องเพชรให้พี่ด้วย ให้พี่ด้วยกล้วยแบ่งให้พี่ด้วยนะแบ่งดิ
นี่ก่อนเดี๋ยวเพชร ดิมิ่งไม่เอาเด้อยู่ด้วยกันจนหนุ่มกินกันได้ แต่งตัวไปอีกหน่อยกัน เอ๊ะมันจำว่าได้ไหม
พี่เม้งครับโอ้ย หล่อมากอ๋อมีตังอยากได้ช้างมาเอาเลยเยอะแยะเลย นู่นฝูงช้างมาเลยนะ300กว่าเชือก300 400กว่าเชือกแล้ว เยอะมากเลย นับยังไม่หวัดไม่ไหวนู่นช้างศึกมาแล้วตอนนี้เข้าประจันบานแล้ว ยุกยิกยุกยิกเลย พี่เพชรยุกยิกยุกยิก วันนี้มีช้างเด็กนะเราถ่ายช้างเด็กเนี่ยเห็นไหม ช้างน้อยสร้างน้อยโตบักไง สร้างน้อยสร้างน้อยโตบักไงอย่าเพิ่งไปไหนนะครับดูอยู่กับเราเลยอยู่กับเรา อยู่กับเราอย่าเพิ่งไปไหนเห็นไหมช้างเด็กเนี่ยมีเยอะแยะเลยอ๋ออยากได้ใช่ไหมอยากได้มาเอาเลยน้องมีตังค์ มาเขาให้อยู่เนี่ยให้ฟรีเลยอย่าบอกว่าอะไรเลี้ยงเลยมือนึงว่าเอาแล้ว
ฟรีครับไม่ต้องจ่ายหรอก เลี้ยงกล้วยเลี้ยงอะไรก็ได้
นั่นแหละนั่นแหละมาเลี้ยงเลยมาเลี้ยงเลย คนชอบช้างมาเลยมาเลย ก็บอกของหน่อยขอให้น้องมีตังค์มาเอามาเอา สวัสดีครับอยู่ที่ช่องก่อง CHANNEL นะครับดูงานวันช้างไทยนะครับฝั่งนู้นมหากรรมช้างเยอะมากนู่นสุดลูกหูลูกตาตอนนี้เข้าประเทศนะฝรั่งมาทำข่าวระหว่างระดับประเทศนะครับตอนนี้ลงช่อง YouTube ไหลไปทั่วประเทศนะครับเข้ามาเข้ามา
ครับสวย
อันนั้นมันเสียงห่านจ้า โอ้ยเสียงห่านเสียงห่านชัดๆ มาวันนี้มีช้างเด็กเยอะนะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยวันนี้ นี่น้องมาเนี่ยน้องเห็นไหมโชว์เห็นไหมเขาโชว์ดูเขาโชว์ความน่ารักของเขาดูนี่พี่อะไรนะคนช้างเชือกนี้
แสงจันทร์ครับ
น้องแสงจันทร์โอ้โหน่ารักเหมือนกับชื่อเลย
ติดตามด้วยครับ
ฝากติดตามมีช่องด้วยใช่ไหม
น้องแสงจันทร์ Channel ครับผม
น้องแสงจันทร์ Channel นะจ๊ะอย่าลืมติดตามนะทุกคน นี่นี่เนี่ยนี่โอ้โหโชว์ดีลาดูดูดูท่านผู้ชมน้องแสงจันทร์ความน่ารักของเขาเนี่ยช้างเด็ก อย่าลืมนะครับติดตามช่องน้องแสงจันทร์ Channel ด้วยเขามีช่องของเขานะ
ชมจันทร์ Channel
พายแสงจันทร์ Channel เขามีช่องของเขาดูความน่ารักของเขาได้ ครับจะได้ติดตามเผื่ออยากเลี้ยงช้างอยากเอาบุญ วันนี้มาโชว์ตัววันนี้นะตัวชมความน่ารักน่ารักของเขาดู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  ไปเลย อันนี้น้องแสงจันทร์อันนี้น้องอะไรครับตัวนี้เชือกเนี้ย
น้องปันขวัญครับ
น้องปันขวานน้องปันขวานโอ้เนี่ยปันขวาน ติดตามเขานะดูความน่ารักเขา สูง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 
โอเคมานะ
เอาอีกทีหนึ่ง ได้ได้ได้เอาตัวอีกหนึ่งจิตผมจิตผม โอ้ดูความน่ารักของเขา สูงบนสูงสูงบนตีลังกาเลย สวยงามมากจ้ะ เนี่ย
น้องอะไร
น้องแสงจันทร์น้องแสงจันทร์ Channel อย่าลืมติดตามช่อง
สายแสงจันทร์ Channel ครับ
ประภายแสงจันทร์ Channel นะครับ
แสดงแสดงความสามารถเลยน้องแสงจันทร์
น้องแสงจันทร์โชว์โชว์โชว์
น้องแสงจันทร์
ดูโชว์ นี่บนสูง
ยกขา
ยกขายกขา ระวัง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 ถอยมาถอยมาถอยมามาดามถอยมา มันติดอยู่ใกล้กล้องโอเค
ยกขาสูงเลย
โอ้นี่เด้อ โอม
โอเค number one, one, two, three, four.
ว้าโชว์นี่ดูความสามารถของเขาดูความสามารถของเขาเป็นไงเป็นไง
เดินมาไกลครับผม
โอ้
2 โลกว่า
2 โลกว่า
เกือบ3 โล3 โลเลยครับผม
อยู่บ้านตะกลางเลยไหมเนี่ย
ไม่อยู่นู่นครับผม
อยู่
เนี่ยมาสองคน
อ๋อมาสองเชือกนี้สาธุครับมาร่วมงานครับวันช้างไทย สาธุมาร่วมงานไหม
อันนี้2 ปี 10 เดือนครับ
2 ปี 10 เดือน น่ารักมาก
น้องแสงจันทร์คือเกิดวันที่ 26 เมษายน
โอ้เดือนเกิดเมษาใกล้จะถึงวันเกิดกันแล้วเนี่ย
เมษาที่6 เมษายนนี่ก็น่าจะ3 ปี
น้องจักรี มาจากพายทองคำ พ่อทองคำมาแล้วพ่อทองคำมาแล้ว พายทองคำมาแล้ว มันไม่มีคนขับมา เชิญเลยครับมาดามเชิญเชิญเชิญครับถ่ายเลยจ้ามาดามเราก็กลับมาหาน้องพันล้านเพชรพันล้านเหมือนเดิมตึงตึงตึงน้องเพชรพันล้าน ยังอยู่เหมือนกันนะครับนี่แม่ FC จำกันได้นะพ่อต้อยพ่อต้อยอ่ะบกมือจ้าเนี่ยเหมือนเดิมจ้า
เสียวอยู่
เขียวๆอยู่ เพื่อนเยอะยังตกใจ
ก็จะอยู่กับครอบครัวเฉย
ใช่ไหมมาเจอเพื่อนเยอะๆมีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆเจียวๆนิดหน่อยไม่เป็นไรโอเคขอบคุณครับพ่อต้อย
สลิปฮะ อันนี้ฮะ
นอนจ๋าเอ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 
เล่นเหมือนเด็กครับผม
ครับเขายังเป็นเด็กเนาะเข้าโรงเรียนยังเนี่ยเข้าโรงเรียนยัง
คือพูดง่ายคือเรียนตั้งแต่นู่นเลยครับผมเรียนไปเรื่อยๆเราคือไม่อยากให้น้องเครียดครับผม
เรียนไปเรื่อยๆเรียนการแสดงเนาะ เรียนการแสดง อย่าไปหยิบกล้องมาดามแล้วนะอย่า ถอยถอยถอยมาดามถอยถอยถอย มาดามถอยถอย ถอยถอยมาดามถอย ไม่ กลัวกล้องเขาหล่นมือ มาดามเขาไม่ถอยถอยก่อนมาดามถอย บอกเขาถอยเขาไม่เข้าใจ เขาถอย วันนี้มีช้างเด็กกลุ่มเด็กๆนะครับวันนี้อย่าอยู่ดูกันยาวๆดูกันยาวๆ ดูกันยาวๆเวลาเขาเปิดเพลงเราก็จะปิดเสียงนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ มาแล้วมาแล้ว มา โอ้โหดูช้างก่อนดูช้างก่อนอลังการงานช้างดูช้างเด็กแล้วมาดูช้างผู้ใหญ่